ผู้ใหญ่สถิตแสนเสนาะจากศูนย์อนุรักษ์บ้านป่าธนาคารปู จากจังหวัดจันทบุรี ผู้ใหญ่สถิตเป็นนักต่อสู้ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล เป็นผู้พัฒนาการเพาะอนุบาลสัตว์น้ำพื้นถิ่น และต่อยอดเป็นศูนย์การเรียนรู้ และขยายผลไปสู่แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ สร้างชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนค่ะ มาร่วมเรียนรู้และร่วมพัฒนาไปพร้อมๆกันกับเรานะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมสถิตแสนเสนาะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าและประธานศูนย์เรียนรู้ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบ้านปลาธนาคารปูนะครับครับ ในส่วนของพื้นที่ตำบลบางสะเก้านะครับ ก็เป็นชุมชนสามน้ำเก้านานะครับสามน้ำก็คือน้ำจืด น้ำก่อย น้ำเค็ม เก้านาก็คือนาข้าวนาถั่วนากกนาปอ นามะพร้าว นามะม่วง นามะนาว นาบัว และก็นากุ้งนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์จากอดีตที่ผ่านมาของชุมชนตำบลบางสะเก้าก็เป็นพื้นที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยป่าไม้ชายเลนแล้วก็กุ้งหอยปูปลานะครับต่อมาในช่วงของปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงจากวิถีชีวิตของคนในชุมชนคือจากการทำนาข้าวมาทำนากุ้ง ก็ทำให้วิถีชีวิตของคนในชุมชนเราเปลี่ยนไปจากที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็มีการบุกรุกเรื่องของสัตว์น้ำมีการบุกรุกทำลายใช้เรืออวนรุนเราก็มีกลุ่มอนุรักษ์ขึ้นมา มีการต่อต้านกันในเรื่องของการรักทรัพยากรสัตว์น้ำ จากที่การรวมตัวรวมกลุ่มกันของเราขึ้นมาเราก็จึงมีการทำบ้านปลาธนาคารปู จึงทำให้ สัตว์น้ำของเรามีจำนวนมากขึ้น ในช่วงของปี สี่สอง ในเรื่องของกลุ่มอนุรักษ์เราก็จัดเห็นเป็นรูปธรรม โดยคนที่ หาปูหาปลามาได้ก็จะเอามาฝากที่ศูนย์เรียนรู้เรา เพื่อเป็นการอนุรักษ์เพาะพันธุ์ปูดำและปูม้านะครับก็เพาะแล้วเราก็ปล่อยสู่ธรรมชาติให้เป็นประโยชน์กับคนในชุมชนซึ่งเป็นแหล่งอาหารวัตถุดิบธรรมชาติของชุมชน จากนั้นก็พัฒนาต่อยอดมาจนเป็นศูนย์เรียนรู้ ชุมชน โดยมีการให้องค์ความรู้กับนักเรียนนักศึกษาและก็ส่วนราชการต่างๆนะครับ ที่ได้มาเรียนรู้กับ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนของเราซึ่งที่เราได้อนุรักษ์และก็ทำให้ทรัพยากรของเราได้กลับมาอุดมสมบูรณ์อย่างเช่นเคยอย่างเช่นกุ้งเนี่ยถ้าเราถึงหน้า งมกุ้งเราสามารถเอามือเนี่ยไป หยิบได้เลยในคลองเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณ สี่ห้า โล ครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของกิจกรรมของศูนย์เรียนรู้เรานะครับคือการเลี้ยงกุ้งบ่อลอยเพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพเกี่ยวกับรายได้เศรษฐกิจนะครับเราก็จะเอากุ้งไปทำกุ้งแห้งกุ้งเหยียดแล้วก็ขายกุ้งสดเพื่อให้เก็บนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่มาเรียนรู้กับเราก็จะได้ทานอาหารกุ้งที่เลี้ยงจากปลอดสารนะครับเป็นการเลี้ยงกุ้งปลอดสารก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของศูนย์เรียนรู้เราเป็นซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนในชุมชนนะครับก็นี่ก็คือเป็นการทดลองส่งเสริมให้เลี้ยงกุ้ง บ่อลอยเพื่อปลอดสาร จากที่เราได้เป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็มีคนมาเรียนรู้กับเราเเยอะมากขึ้นเราก็จึงพัฒนาต่อยอดไปสู่ ศูนย์เรียนรู้สู่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ธรรมชาตินะครับแล้วก็มีกิจกรรมหลากหลาย ทั้ง ตกปูหาปลาล่องแพดูเหยี่ยว แล้วก็ มีทั้งสองวันหนึ่งคืนหรือ one day trip โดยได้การสนับสนุนจากบริษัทไทยเบฟที่ได้มาส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆใน การท่องเที่ยวของเรานะครับแล้วก็มีการเลี้ยงปลาอีกงเพื่อเป็นสัตว์เศรษฐกิจซึ่งเป็นสัตว์พื้นถิ่นประจำถิ่นของเราอยู่แล้วนะก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจให้หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ต่อยอดในเรื่องของอาหารถิ่นนะครับ ก็ได้มีกิจกรรม ซี เอส อาร์ จากที่ไทยเบฟได้มานำร่องนำ ต่อยอดให้เรานะครับ ก็ในเรื่องของการปล่อยปูปล่อยปลาปลูกป่า และก็ ทำกิจกรรมต่างๆของชุมชนเรา ซึ่งก็เป็นที่ดีเลยที่ไทยเบฟได้มาส่งเสริมสนับสนุนต่อยอดชุมชนเรานะครับ ไทยเบฟก็ได้มา ร่วมจัดทำแผนพัฒนาชุมชนด้านการเกษตร การแปรรูป และก็การท่องเที่ยวโดยชุมชน และก็ส่งเสริมการตลาดอาหารแปรรูปผลิตภัณฑ์ของชุมชน จากแผนงานที่ พัฒนาร่วมกับบริษัทไทยเบฟแล้วก็ขยายผลสู่ร้านค้าชุมชนดีมีรอยยิ้มของแหลมสิงห์นะครับ ก็เป็นศูนย์รวมสินค้าผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับ ก็มีหลากหลายทั้งกะปิน้ำปลากุ้งแห้งเสือจันทบูรณ์ แล้วก็อีกหลากหลายมากมายนะครับ และรวมไปถึงฟาร์มสเตย์นะครับเป็นที่พักที่ รับนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อเป็นการสร้างงานสร้างโอกาสและสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับ ที่นักท่องเที่ยวได้เข้ามาแล้วก็มี รายได้ที่ยั่งยืนครับ ในช่วงของปี หกสอง เราก็มีการจัดตั้งวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนของบ้านปลาธนาคารปูในรูปแบบของธุรกิจเพื่อสังคมนะครับ แล้วก็ยังมี อาหารถิ่นประจำถิ่นของเรานะครับ เช่นแกงเป็ดกะลามะพร้าว ปลาเงี้ยนเมี่ยงคำน้ำมะพร้าวนะครับ แล้วก็ กุ้งหอยปูสดๆนะครับ ซึ่งเป็นอาหารประจำถิ่นของเรา โดยในปี หกสอง ที่ผ่านมานะครับ ในช่วงที่ยังไม่มีโควิดนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาชม เรียนรู้ในชุมชนเราประมาณ ห้าพัน คนนะครับสำหรับรายได้ในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วนะครับ เราก็แบ่งเป็น สามสิบ สามสิบ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ ก็เป็นให้สวัสดิการกับสมาชิกในกลุ่มนะครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นในเรื่องของ เอาไว้บำรุงพัฒนาศูนย์เรียนรู้เราและอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกนะครับ ก็ก็มีรายได้ทั้งปีนะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับเมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะมีรายได้เสริมให้กับชุมชนของเราทำให้ชุมชนเรามีสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นแล้วก็มีศักยภาพของเรื่องสัตว์น้ำกุ้งหอยปูปลาอุดมสมบูรณ์มากขึ้นก็ทำให้ มีอาชีพมีรายได้และเศรษฐกิจที่มั่นคงและยั่งยืนยิ่งขึ้นครับตามรอยพระราชดำริของรัชกาลที่เก้านะครับ ก็ทำให้ชุมชนเราได้เป็นต้นแบบในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ดูงาน เกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ ในลำดับต้นๆของประเทศและสามารถเป็นที่เรียนรู้ของชาวต่างชาติอีกมากมายนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเบฟนะครับที่ได้เข้ามาพัฒนาต่อยอดศักยภาพของชุมชนตำบลบางสะเก้านะครับก็มีการสร้างรายได้สร้างความสุขให้กับชุมชนและชุมชนก็สามารถจัดการตัวเองได้อย่างยั่งยืน